Coffee Truck และ Food Truck ช่วงนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะสำหรับใครที่ต้องการส่งกำลังใจผ่านเครื่องดื่มหรืออาหารในรูปแบบรถบรรทุกให้กับคนที่รัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งลิซ่าเจนนี่โรเซ่นั้นก็ส่งให้กับจีซูเช่นกัน ล่าสุดทางร้านที่ชื่อว่า Snack Run ให้บริการทั้งอาหารและเครื่องดื่ม ได้โพสต์บอกว่ามี Direct Message เข้ามาที่ร้าน IG แทบแตกกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งข้อความจากร้าน Snack Run บอกเอาไว้ว่า เกิดการ Direct Message แบบกระทันหัน และการ Direct สอบถามก็มีเข้ามามากเกินไป ทำให้งานของเราต้องหยุดชะงัก เพราะฉันต้องโพสต์คำตอบอยู่บ่อยๆ หลังจากที่ลิซ่าสั่งอาหาร ส่วนเจนนี่ก็สั่งเครื่องดื่มผ่านทางร้าน ทั้งสองท่านสั่งในเวลาเดียวกัน ซึ่งคุณจีซูมีความสุขมาก และทางทีมงานละครก็ขอบคุณเธอ แน่นอนค่ะ ยอดขายถล่มทลายอย่างแน่นอน เมื่อสองสาวเล่นสั่งของจากทางร้านพร้อมกันแบบนี้ ซึ่งข้อความบนป้ายที่ลิซ่าส่งให้กับพี่ซูนั้น มีความพิเศษของพิเศษของพิเศษจริงๆค่ะ มาเป็นบทกลอนภาษาเกาหลีซะด้วย ลิซ่าเล่นคำค่ะ แปลได้ว่า ตั้งตารอดูนะ ลงมาจากสวรรค์ ยองโชที่แสนงดงาม ยองโชเป็นชื่อของนางเอกในเรื่องที่พี่ซูแสดงค่ะ ลิซ่าเล่นชมกันขนาดที่ว่ายกพี่ซูให้เป็นนางฟ้าลงมาจากสวรรค์เลยทีเดียว ไม่ธรรมดาจริงๆเลยค่ะ ลิซ่าคนนี้ และว่ากันว่าภาพที่จีซูที่ต้องตัดต่อในชุดเจ้าหญิงแบบนี้ มีสาเหตุมาจากที่ทางผู้กำกับซีรีส์นั้น เขาค่อนข้างที่จะไม่ชอบให้ละครของเขาปรากฏต่อสาธารณะก่อนที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการค่ะ นี่ก็คือวิธีที่แฟนๆแสดงความเคารพต่อความคิดของผู้กำกับนั่นเองค่ะ